โอลิมปิกกันบ้างน้องแบม
ค่ะ
สองนักข่าว พี่ๆน้องๆของเราไปมีใครยังไงบ้างนะ
ค่ะมีพี่ต้อมธนรัตน์นะคะเฟื่องฤทัยกุลค่ะแล้วก็พี่นิวค่ะณัฐภพนุชนาถรสนะคะ
ครับ นะครับ
ค่ะ
นุชนาถ
ค่ะนุชนาถ
ดูสิสองหนุ่ม
เออ
เนี่ยเพิ่งเดินทางไปถึงนะ ไปถึงไปเมื่อวันก่อนนะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยถึงช่วงเช้าตอนนี้ที่ฝรั่งเศสเนี่ยประมาณสัก7
อืม
โมงได้ไหม ประมาณ8 โมง นะครับเพราะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ย จะ ช้ากว่าที่เมืองไทย5 ชั่วโมง นะครับหมอนน่ารักนะ
มินเนี่ยนค่ะมินเนี่ยน
<laughs> นะครับ นี่ครับคือ ก็ ส่งบรรยากาศนะครับก่อนที่จะไปเข้าไปที่ฝรั่งเศสก็มีการไปต่อแถวที่ตม.อะไรเงี้ยนะครับจริงๆเขาสองคนนี้ได้ ID card ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้การเข้าประเทศมันง่ายขึ้น นะครับ ก็ไปรอโอ้โหสวยงามนะคือถ้าถ่ายมาเนี้ยที่เห็นเนี่ยคงเป็นช่วงที่กำลังไปเอากระเป๋า นะครับแล้วก็มี ไอเฟลทาวเวอร์ใช่ไหมจำลอง
อืม
นะครับ ทีมงานก็เดินทางไปถึงแล้ว นะครับ สวยงามนะฝรั่งเศสทำอะไรก็ดูสวยงามอันนี้ปล่อยเสียงได้ปะ
อืม
อ๋อนี่ไม่ได้ปล่อยเสียงนะ อ๋ออันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ไปแม่น้ำแซน ก็ไปถึงไปเช็คว่ามีฉลามไหม เคยดูไหม
เคยดูค่ะ
เคยดูหนังไหม
ฉลามใต้แม่น้ำแสน
คือคน ที่ไปเขาก็มักจะถามคอมเมนต์ชอบมาถามเอ้ยมีฉลามไหมคือมีเป็นหนังใน Netflix เนาะนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่แบบมีฉลามพันธุ์ใหม่ที่เขาไปอยู่ในแม่น้ำแซนแล้วก็ไล่กินคนอะไรอย่างเงี้ย คน ที่ดูหนังแล้วก็เนี่ยพอมีโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ไปถามในน้ำแซนแม่น้ำแซนมีฉลามไหมนะครับรวมไปถึงแม่น้ำแซนเนี่ยสะอาดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆพี่มีโอกาสได้ไปก่อนนะเนี่ยก็จริงๆ เนี่ยสีก็เป็นประมาณเนี้ยสะอาดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่เขาจะใช้ในการแข่งขันกีฬา อะไรกรีฑาที่เป็น ว่ายน้ำมาราธอนใช่ไหม นะครับ เรื่องของตำรวจเนี่ยก็ดูเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย ก็ขึ้นชื่อนะเพราะว่ามีข่าวออกมาบ่อยเรื่องของขโมยขโจรเนี่ยนะครับอันเนี้ยตอนที่พี่ไปเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้นะเขาอ้างอย่างนี้แล้วกันว่าคือต้องระวังให้มากอะเวลาขึ้นรถไฟอะนะครับอย่าไปยืนคือบางคนชอบเล่นโทรศัพท์ถูกไหมเราเองหรือว่าเพลินๆเราไปก็เหมือนแบบใช้ชีวิตปกติไปยืนเล่นโทรศัพท์เนี่ยแล้วไปยืนอยู่หน้า ประตูรถไฟฟ้าเนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะเขาบอก นะครับเพราะว่า จังหวะที่เล่นอยู่ประตูเปิดเนี่ย มีคนเล็งแล้วนะ มีคนมองแล้ว นะครับ พอมองปุ๊บพอประตูจะกำลังจะปิดวิ่งหยิบโทรศัพท์หนีออกเลยไม่ทันละ อันนี้เขาบอกว่าให้ระวัง นะครับโดยเฉพาะการขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเราต้องระวังให้มาก นะครับ สองหนุ่ม นะครับไปถึงแล้วที่ฝรั่งเศสนะครับ คืนนี้ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับก็ที่ฝรั่งเศสก็จะตรงกับเวลาไทย ตี 1นะครับ บิ๊กต้อมว่ายังไงบ้างนะครับบิ๊กต้อมธนาชัยประสิทธิ์นะครับหัวหน้านักกีฬา ให้สัมภาษณ์ ก็บอกว่าฝรั่งเศสจะแจ้งว่าหนึ่งเนี่ยนักกีฬาเนี่ยจะต้องทำอะไรลงเรือ <laughs> ในพิธีเปิดนะครับเพื่อล่องไปที่ แม่น้ำแซนนะครับข้อ2เป็นไงน้องแบมนักกีฬา
ค่ะนักกีฬาที่ลงเรือเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องสวมใส่เสื้อชูชีพค่ะแต่ก็ไม่ทราบว่าเสื้อชูชีพเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าชุดพิธีการที่เราเตรียมไปอ่ะแต่ละประเทศเตรียมไปก็เขาเตรียมไปแบบ
สวยงาม
สวยงามแต่ว่าชุดชูชีพจะมาบังชุดเราหรือเปล่าค่ะ
ก็มีโอกาสนะ
ใช่
แต่หลายหลายชาติเขาก็เตรียมมาเพื่อโชว์แต่ใส่ชูชีพเพราะว่ามันล่องแม่น้ำ6 กิโลค่อนข้างไกลนะ แล้วก็แม่น้ำเนี่ยถ้าน้ำจะดูมันค่อนข้างเชี่ยวก็อาจจะเพื่อป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
นะครับ ข้อ3เป็นไง
ค่ะซึ่งในเรือหนึ่งลำเนี่ยนะคะจะมีนักกีฬาปะปนกัน 3-8 ชาติค่ะแล้วแต่ละขนาดของเรือเนี่ยจะรวมกันได้ประมาณ 31 คนโดยจะแบ่งเป็นนักกีฬา 25 คนแล้วก็ทีมงาน 6 คนค่ะแต่ก็มีห้องน้ำบนเรือนะคะไม่ต้องเป็นห่วงว่าระยะทางไกลแล้วจะแบบ อยากเข้าห้องน้ำค่ะมีห้องน้ำในเรือค่ะทุกคน
มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่า
อ๋อ
มีคนผู้ประท้วงใช่ไหมจะไปหย่อนอุจจาระในแม่น้ำแสนเจ้าต้อมมันก็ไปถามว่าคนฝรั่งเศส
ค่ะ
ถ้ามันมีอย่างนี้จริงไหมอะอะไรเงี้ยเจอถามบอกแล้วคุณกล้าที่จะไป ถ่ายอุจจาระในแม่น้ำแสนไหมล่ะซึ่งจริงๆคนปกติก็คงไม่ทำหรอก
อ่า แล้วถ้าเขาถ่ายแล้วค่อยเอาไปหย่อนอ่ะ น่าจะ
มันก็คงต้องเป็นจำนวนมากอ่ะที่ว่า
อ๋อ
แม่น้ำกว้างยาวขนาดนี้มันก็คงมีสิ่งที่มันอาจจะสกปรกกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะ นะครับมันก็คงต้องแบบโอ้โหคนเป็นพันคนมันทำ ถึงเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวอ่ะเอาว่ากันตรงสมมตินะ
ค่ะ
มีคนทำจริงๆอ่ะ ด้วยความน้ำที่มันแรงกว่านี้มันก็กระจายหายไปหมดแล้วจริงนะอันนี้คิดเอาเองนะหรือคุยเรื่องอื่นดีกว่า
ค่ะ
<laughs>
ค่ะค่ะ
คนที่จะ ถือธงไทยครับ ใคร
ค่ะ มี2คนนะคะคือบิวภูริพลบุญสอนค่ะกับน้องเอสทีวารยาสุกเกษมค่ะที่จะรับหน้าที่นะคะเป็นผู้ถือธงไทยในการปฏิบัติหน้าที่บนเรือครั้งนี้ค่ะโดยทั้งสองคนนะคะจะนั่ง กับธงไตรรงค์ที่หัวเรือค่ะ
ครับ
โดยจะไม่ได้ถือธงบนเรือนะคะ
เพราะว่าไปถือแล้วเรือโคลงเคงนี่ก็ลำบากนะ6 กิโลก็รอบตั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มตรงไหนนะแต่ก็แม่น้ำเขาสวยงามแล้วก็มันเป็นระยะทางที่ คือในแต่ละช่วงในแต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นตึกราบ้านช่องหรือว่าตกแต่งสวยงามอยู่แล้ว ที่ระหว่างเส้นทางที่จะล่องเรือไปนะครับบิวพุทธิพลนะครับก็จะเป็นผู้ถือธงเนาะไม่ใช่เรียกว่าเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่
คือเขาจะนั่งกับธงใช่ไหมคะอ่า
นั่งเฉยๆใช่ปะนั่งกระทง นะครับแล้วก็มีน้องเอที
น้องเอสที
อายุ 12 ปีนะ โอ้โห
เป็นสองเยาวชนแบบ ตัวความหวังเลย
นะครับของทัพนักกีฬาไทยนะครับโห ก็ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะคือคร่าวๆเนี่ยที่ มีข้อมูลออกมานะครับการล่องเรือของ ทัพนักกีฬาของแต่ละประเทศครับน้องแบมก็จะมีการล่องเรือที่แม่น้ำแซนเนี่ยประมาณ6 กิโลนะครับมีนักกีฬา 1,500 คนนะครับจาก206 ชาติที่เข้าร่วมกันแข่งขันนะครับ ล่องเรือไป85 ลำนะครับก็ ล่องกันไปต่อๆกันไป นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าล่องจากสะพานโอ้โหชื่อยากมากเลย โดสตังริสนะครับ
อืม
ถึงสะพานดีเอนานะครับแล้วก็ ที่มันเชื่อมต่อกับทางไอเฟลทาวเวอร์นะครับกับทางโท กาเดโรนะครับก็นั่นแหละ ก็ล่องไปเรื่อยๆบรรยากาศสวยงาม นะครับกรีซนะครับก็จะเป็นชาติแรกนะครับที่จะ นำนักกีฬาชาติอื่นๆเข้ามานะครับส่วนไทยก็จะต่อทางเช็กเกียแล้วก็ ต่อด้วยติมอร์เลสเต้นะครับชาติอีกหนึ่งชาติใน อาเซียนนะครับก็จะมี โชว์ต่างๆนะครับ ผู้แสดงโชว์เนี่ย 3,400 คนนะ รวมไปถึงศิลปิน ชื่อดังนะครับ ใครจะมาเนี่ย เลดี้กาก้า
เลดี้กากาค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมว่า ฝรั่งเศสก็เป็นชาติหนึ่งที่เรื่องอะไรแบบนี้เขาไม่ยอมใครเหมือนกันนะครับพวกศิลปะ วัฒนธรรมบันเทิง นะครับ ก็คงต้องโชว์แบบเต็มที่แน่ๆละ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ 35,000 คนนะครับที่ต้องดูแล เรื่องของพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าในช่วงที่มีพิธีเปิดเนี่ยน่านฟ้าที่อยู่ใน150 กิโลเมตรนะครับก็จะไม่มีเครื่องบินที่บินแต่ผมว่าอาจจะมีเครื่องบินของ ตำรวจอะไรเงี้ยนะครับบินเพื่อที่จะดูแล ความเรียบร้อยความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ คือฝรั่งเศสเขาก็ ค่อนข้างที่จะ ให้ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คงเป็นที่นั่งของ ผู้ชมอยากจะดูก็ต้องมาซื้อตั๋วดูตรงนี้ นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ